นี่วันนี้เรามาอยู่กับรถตอนเดียวสวยๆอีกหนึ่งคันครับทุกท่านก็เซลต้นก่อนอื่นเลยก็ฝากด้วยละกันใครสนใจรถนะครับโทรหาเซลต้นเบอร์โทร 0853518177 หรือทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาจะมีวงเล็บข้างหลังว่าใช้เพจนี้นะครับทักเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคันนี้เป็นรถตอนเดียวครับลูกค้า เอาไปวิ่งประมาณว่าส่งของคลังชนคลังสไตล์แบบพวกJ&T Flat อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นขนส่งเนาะ ลูกค้านะครับเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินราคา 655,000 บาทยังไม่ได้รวมของแต่งนะครับแล้วก็นี่เลย ไฟหน้าครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์แล้วนะครับซึ่งลำแสงก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวแน่นอนแล้วก็มีไฟ daylight ในโคมไฟหน้ามีไฟเลี้ยวในโคมไฟหน้านะครับกระจังเป็นสี two-tone ครับสีเทาตัดสีดำแล้วก็มีโลโก้อีซูซุชุบโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยมากนะสำหรับทรงคันนี้ซึ่งคันนี้ไม่ได้มีการเสริมแนบเพราะอย่างที่บอกครับลูกค้าเนี่ยเอาไปวิ่งวิ่งเบาอ่ะเหมือนแบบ เป็นพวกพัสดุที่เราสั่งกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีน้ำหนักนะครับลูกค้าก็เลย ใช้เป็นการตกแต่งในลักษณะนี้แล้วก็ไม่ได้มีการเสริมแหนบแต่อย่างใดนะครับซึ่งลูกค้าวิ่งอยู่แล้วลูกค้าก็บอกแบบนี้แหละวิ่งได้ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับนี่ก็จะเป็นลาย ลักษณะนี้เลย นะครับสวยไหม นะครับ 8.5 นิ้วนะครับ V Series เนาะแล้วก็น็อตเนี่ย6รูนะครับไม่ใส่ฝาครอบปั๊มเบรกลูกค้าเน้น clean clean สวยๆนะครับ เบอร์ยาง 24545 ใช้เป็นยาง Lenso D1 นะครับเบอร์ 24545 ก็ไม่ล้นด้วยนะต้องบอกว่าเทรนด์ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็พยายามที่จะแต่งกันแบบไม่ล้นแต่ให้พอดีซุ้มเหมือนอย่างคันนี้นะฮะสวยๆนะโดยคันนี้ด้านหน้าเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียวนะครับก็โหลดไปประมาณ2นิ้ว strut ปรับเกลียวเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะโดยคันนี้ใช้เป็นโช้คเดิมแล้วก็ทำ strut เอา นะครับส่วนล้อหลังสเปคเดียวกับล้อหน้าเลย นะครับสเปคเดียวกันล้อ 8.5 ยาง 24545 แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมี กล่องโหลดนะครับแล้วก็มีดัดแหนบช่วย นะครับเพื่อให้ข้างหลังเนี่ยลงมา4นิ้วซึ่งถ้าเราเห็นทรงที่ได้นะ ก็จะหน้าหลังเท่ากัน นะครับหน้าหลังเท่ากันนะครับก็จะทำให้ดูสวยงาม แล้วก็ข้างหน้ามันจะมองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนแบบหน้าเชิดนิดๆประมาณนี้ไม่ได้หน้าเชิดนะครับเยอะขนาด มากมายนะแต่ก็มองแล้วดูสวยงามก็ต้องมาบอกว่าเป็นทรงตามเทรนด์ยุคปัจจุบันเลยนะฮะตัวคอกโทษที <laughs> ตัวตู้นะครับใช้เป็นตู้ขนาดความสูง2 เมตร 10นะครับวัดจากพื้นกระบะ นี่ผมให้ดูตัวตู้ครับ ตู้คันนี้เป็นตู้หัวซิ่งท้ายซิ่ง นะครับตู้หัวซิ่งเห็นไหมเขาจะตรงลงมา นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะคุมลงมาข้างหน้า ประมาณ1นิ้วสอด นะครับ1นิ้วสอดนะครับสวยๆเลยแต่ถามว่าก็แอบเช็ดยากอยู่นะต้องล้วงมือเข้าไปดีๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ล้างรถก็มีพวก ไม้ม็อบอะไรต่างๆเนาะยื่นเข้าไปได้นะครับตู้2 เมตร 10ครับแล้วก็ใช้เป็นท้ายซิ่ง นะครับแก๊ปข้างหลังเว้าเข้าไป นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนไฟเนี่ยใช้เป็นปกตินะครับแล้วก็ข้างในบุไม้อัดอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับด้านข้างตัวเพดาน นะครับตัวฝาท้ายนะครับ แต่จะบอกงี้ครับทุกท่านถ้าท่านเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยตู้ทึบแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ได้โชว์อะไรอยากใส่เป็นแผ่นอะคริลิก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นอะคริลิกหลังเก๋งอย่างเงี้ย นะครับหรือด้านข้างเป็นอะคริลิกเนี่ยท่านสามารถสั่งได้นะครับเราสามารถแซมอะคริลิกเข้าไปให้ได้ นะครับหรือจะเอาแบบทั้งใบเลยไหม <laughs> โชว์ของสามารถทำได้นะครับทุกท่านแต่ว่า ก็มาคุยกันก่อนได้นะครับแต่งตามใจตามสไตล์ลูกค้าทั้งหมด นี่เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับไฟ daylight อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะสำหรับคันนี้ นี่ครับ มีไฟ daylight มาให้พร้อมเลย สไตล์ clean clean ครับสีบรอนซ์เงินสวยงามนะ ก็อย่างถ้าตอนนี้นะครับอย่างแบบคันนี้เลยนะดาวเริ่มต้นก็ประมาณ 29,000 ยังไม่หักส่วนลดนะ ถ้ามีครอบครัวอีซูซุหักส่วนลดได้อีก 10,000 ถ้ามีทะเบียนเกษตรกรหรือ สลิปเงินเดือนก็หักส่วนลดได้อีกอย่างละอีก 10,000 นะครับก็ สามารถเอามาหักส่วนลดได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพนักงานผู้ผลิตชิ้นส่วนให้อีซูซุก็ได้อีก 30,000 โอ้ส่วนลดเยอะนะถ้าเกิดเราเข้าเงื่อนไขทุกอย่างนะครับนี่คันนี้เซลล์ต้นก็แต่งให้ลูกค้าเสร็จแล้วครับใส่มือเปิดโครเมียมเรียบร้อย นะครับมีจอนะครับแต่สำหรับจอตัวนี้นะครับที่มาจากโรงงานเนี่ยจะยังไม่มีกล้องถอยนะครับทุกท่านนะจะมีแค่จอแล้วก็เป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay มาให้ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับอาจจะยังไม่ได้มีสำหรับตัวกล้องถอยแต่ว่ารุ่นนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาแล้วแล้วก็เป็นเครื่อง 3,600 เกียร์ครับตัว MaxForce นะครับเครื่องยนต์ ที่เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ สวยงามครับใครสนใจอยากได้ รถตอนเดียวแบบนี้เอาไปวิ่งงานต้องบอกว่าทุกวันนี้เนาะธุรกิจออนไลน์เนี่ยคือต้องบอกว่าเติบโตอย่างไม่หยุดครับฉะนั้นรถพวกนี้ก็จะไปเข้าร่วมไปวิ่งงานเพื่อส่งพัสดุให้ลูกค้าตามบ้านหรือกระจายสินค้าคลังชนคลังนะครับก็เลยยังมีความต้องการที่จะใช้รถกันอยู่ นะลองดูครับเผื่อใครสนใจนะครับก็ทัก หาเซลล์ต้นได้เลยนะครับอยากแต่งแบบไหนเอาเป็นแต่งซิ่งแบบนี้หรือว่าจะเอาเป็นแบบ บรรทุก5ตัน เอาเป็นรถคอกสามารถสั่งทำได้หมดนะครับ ได้หมดเลยแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนยังไง นี่ครับตู้สวยๆ ลองดูครับลองตัดสินใจดูครับเพื่อ กำลังมองหาแบบนี้ อยู่สักคัน สวยไหม ดูสไตล์แบบคลีนดี นะครับก็โชว์รูมเซลต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับแยกไฟแดงโลตัสเนี่ยรถป้ายโลตัสเนาะนู่นตรงนู้นครับผมนี่โชว์รูมเซลต้นนะครับอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับหรือว่าอยากได้เป็น7ที่นั่งเป็น4ประตูแบบคันนู้นไหมใส่ชุดแต่ง S Sporty แม็กแต่งอะไรพวกนี้ก็เราตกแต่งได้ทุกรูปแบบนะครับหรือว่าท่านใดที่ดูอยู่ตอนนี้จะเอารถไปวิ่งเป็นแบบห้องเย็น พร้อมเครื่องทำความเย็นนะครับเซลต้นทำให้ได้นะพร้อมทำช่วงล่างก็ทำได้หมด นะครับก็ดัมก็ได้นะทำดัมก็ได้เซลต้นก็เคยทำดัมให้ลูกค้าอยู่นะเรามี contact กับอู่ดัมปิกอัพอยู่นะครับสำหรับรถตอนเดียวเนาะ 4x4 นะครับก็ทำได้ต้องบอกว่าทำได้หมดทุกรูปแบบแล้วกันนะครับก็ลองทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับเซลต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกท่านนะ โอเคครับผมก็ยังไงก็คลิปนี้ฝากด้วยละกัน ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นขอบพระคุณทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับสวัสดีครับ